เป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรซึ่งได้สิทธิพิเศษในชั้น 14 นะครับยังคงอยู่บนชั้น 14 ต่อไป นะครับแล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษจากกรมราชทัณฑ์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องนี้น่าจับตามองนะ ตอนนี้ก็มีการโหวตกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคือสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังคุกรุ่นเกี่ยวข้องกับชั้น 14 ซึ่งสวตอนนี้ก็จะมาเข้ามาเล่นด้วยแต่ปรากฏว่าถูกสกัด
พี่น้องครับผมคิดว่าการที่คณะกรรมาธิการตำรวจ ไปบุกชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ไปไปมาๆมันเหมือนเสียของเหมือนเล่นปลาหี่เล่นลิเกหลอกพี่น้องประชาชน อย่างน้อยๆเนี่ยคุณควรจะต้องสรุปที่คุณพบกับคณะแพทย์ผู้ทำการรักษาและมารายงานให้ประชาชนทราบแต่ปรากฏคุณไม่ได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้นะฮะ และอย่างน้อยๆคุณควรจะต้องขอเข้าไปเยี่ยมในฐานะตัวแทนประชาชน คุณก็ไม่ได้พูดสิ่งเหล่านี้ หรืออย่างน้อยๆคุณต้องขอดูรูปที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่คุณพูดถึงถ่ายรูปทุก2 ชั่วโมง คุณก็ไม่ได้ขอและไม่ได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้ และคุณแค่ไปเฉยๆเลยและไปดูเฉยๆเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจ ที่พวกท่านพวกคุณบอกว่าเจอหัวหน้าพยาบาล ซึ่งผมสงสัยว่าน่าจะเป็นหัวหน้าพยาบาลประจำตึกนั้นนะฮะที่คุณได้ถามว่า ได้เคยเจอคุณทักษิณหรือไม่ และพยาบาลท่านนั้นที่เป็นหัวหน้าบอกว่าโดยส่วนตัวไม่ได้เจอแต่น้องในทีมสลับเข้าไปดูแล เรื่องนี้คุณอาจจะไม่เข้าใจแต่คนในวงการเขาฟังแล้วมันดูทะแม่ง เพราะด้วยหลักการแล้วอาจจะเป็นตึกพิเศษหัวหน้าตึกนั้นเนี่ยเวลาถ้ามี VIP ไปรักษาเนี่ย พยาบาลก็อาจจะเข้าไปดูแลในฐานะพยาบาลแต่หัวหน้าตึกอ่ะด้วยฐานะหัวหน้าตึกจะต้องเข้าไปเยี่ยม แต่การที่บอกว่าไม่เคยเห็นเลย คนในวงการเขารู้สึกว่ามันไม่ปกติ คุณรู้ไหม และประเด็นถัดมาที่คุณบอกว่า หัวหน้าพยาบาลเขาเล่าว่า นักโทษคนนี้เป็นโรคหัวใจรั่ว แล้วคุณก็มาถ่ายทอดแล้วคุณแปลกใจไหมว่าทำไมคณะแพทย์หรือกรมราชทัณฑ์ไม่แถลงสิ่งเหล่านี้ มันจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่การที่คุณเอามาพูดเหมือนรู้แล้วบอกต่อก็เล่าไปเรื่อยๆจริงแท้ก็ไม่รู้เรื่องแต่ควรจะเป็นการแถลงของกรมราชทัณฑ์ เรื่องนี้เนี่ยคุณจะเป็นเหยื่อในการบอกว่าคนไข้คนนี้หนักมากขึ้นเหรอเราก็ไม่รู้ และประเด็นถัดมา คุณไม่ชงนเลยว่าที่หัวหน้าพยาบาลบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นญาติมาเยี่ยม ผมฟังแล้วผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยหรือว่าไม่อยู่ที่ชั้น14คุณต้องตั้งคำถามแล้วหรือว่าไม่อยู่ที่ชั้น14คุณฟังแล้วคุณก็ผ่านลอยลงไปเหรอ ผมถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อคุณไปเยี่ยมแล้วมันไม่มีอะไรชัดเจนเลยเนี่ย มันเหมือนกับเสียดายงบประมาณของประชาชนที่คุณไปในฐานะวันนี้ไปในฐานะตัวแทนประชาชนและกินภาษีของประชาชนนะฮะ และที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณเองกลับไปเชื่อว่านักโทษชายคนนี้ป่วยจริง คือผมว่ามันยิ่งแปลกันใหญ่มันเหมือนว่าพวกคุณกำลังเล่นปาหีและสุดท้ายผมฝากย้ำแล้วกันเรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับพวกคุณ ผมในฐานะที่เป็นแพทย์ และผมเชื่อว่าคุณหมอชลน่านก็เป็นแพทย์ของพรรคเพื่อไทย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะวิชาชีพแพทย์ปล่อยให้คนที่อ้างว่าป่วย และปล่อยให้กรมที่ไม่มีความรู้เรื่องแพทย์เรื่องการรักษาพยาบาลคือกรมราชทัณฑ์มาแถลงจนประชาชนสับสน ประชาชนไม่เชื่อพวกคุณ ไม่เชื่อกรมราชทัณฑ์ ไม่เชื่อกรมตำรวจ ไม่เชื่อโรงพยาบาลตำรวจ ไม่เชื่อมั่นหรือไม่มีศรัทธาต่อรัฐบาล ถึงเวลาแล้วที่กระทรวงสาธารณสุขโดยคุณหมอชลน่านที่เป็นหมอพรรคเพื่อไทยเชิญคณะแพทย์ ของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดก็ได้และเชิญผมไปร่วมสักคนหนึ่งเพื่อไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง ถ้าสามารถไปเยี่ยมได้ใส่ชุด PPE เพื่อไปพิสูจน์สักครั้งหนึ่งก็ได้หรือโอเคถ้าไม่อยากจะให้เห็นหน้า ไปดูชาร์ตการรักษาพยาบาลเพราะวิชาชีพแพทย์เนี่ยเขาดูชาร์ตเป็นไล่พลิกดูไม่เกิน5นาทีแล้วมาเคลียร์ให้ประชาชนเรื่องทุกอย่างจะได้จบพี่น้องคปท.จะได้กลับบ้านประชาชนจะได้สบายใจ ผมนี่อยากเชิญชวนหมอชลน่านนะครับได้เวลาแล้วครับคุณอย่านิ่งเฉยเลยฮะมาร่วมกันพิสูจน์ความจริงให้ประชาชนได้รับทราบ ดีกว่าปล่อยให้กรมราชทัณฑ์แถลงไปเรื่อยๆจนประชาชนรำคาญและหงุดหงิดครับ
แรกเขาอ้างว่าพรบราชทัณฑ์ปี 60 ตลอดจนเรื่องกฎกระทรวงปี 63 ออกมาก่อนรัฐบาลคุณเศรษฐา แต่อย่าลืมนะครับว่ากฎหมายมันเขียนดีอยู่แล้ว แต่การมาเขียนกฎกระทรวงและสุดท้ายเนี่ยที่หนักที่สุดก็คือระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่ออกเมื่อวันที่ 6 เดือนธันวาคมมันแปลเจตนารมณ์ของกฎหมายเพี้ยนไป มันเป็นการทำให้กรมราชทัณฑ์ซึ่งถูกควบคุมโดยฝ่ายการเมืองมามีอำนาจเหนือตุลาการ สามารถเปลี่ยนคำพิพากษาของศาลได้ให้นักโทษกลับไปนอนอยู่ที่บ้านได้ นี่หรือท่านบอกว่าต้องการทำให้เป็นสากล แล้วท่านยอมรับได้หรือว่า ถ้ากระบวนการของตุลาการถูกฝ่ายบริหารมีอำนาจเหนือกว่าสามารถเปลี่ยนคำพิพากษาได้ท่านยอมได้หรือ และที่สำคัญที่สุดคือแม้แต่คดีทุจริต ซึ่งทางสากลเขาต่อต้าน แต่ท่านก็ให้อำนาจกรมราชทัณฑ์สามารถให้คนเหล่านี้กลับไปนอนที่บ้านได้ ซึ่งเหล่านี้มันเป็นการทำลายของกระบวนการตุลาการ
คุณจะต้องยืนยันได้ว่าตัวนักโทษคนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจครับ การที่ตัวแทนของโรงพยาบาลตำรวจมาแถลงอ้างมั่วๆนะครับ แพทย์ทั้งประเทศเนี่ยยอมรับไม่ได้ครับ การอ้างข้อมูลแบบนี้ยอมรับไม่ได้ เราไม่ได้บอกว่าทักษิณเป็นโรคอะไรยกเว้นว่าเขาแถลงออกมาเอง4โรค หมอตุลจะไปรู้ได้ยังไงครับไม่เคยตรวจเขาอะเรารู้จากสื่อมวลชนทั้งนั้น แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนเนี่ยก็คือว่าจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจอยู่นอกคุกได้คุณต้องมีอาการหนัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมต้องมาในวันนี้เพราะว่าฟังแถลงของ โรงพยาบาลตำรวจนะฮะและกรมตำรวจที่มีต่อกรรมาธิการนี่แหละครับ ผมบอกได้เลยบอกว่าอันนี้คือการอ้างมั่วอ้างเกินสิทธิ์ครับ สิทธิของผู้ป่วยก็คือว่าทักษิณเป็นโรคอะไรรุนแรงแค่ไหนรักษาอะไรอย่างนี้ตัวยาเป็นอะไรห้ามเปิดเผยครับยกเว้นทักษิณอยากให้เปิดเผย
การเคลื่อนไหวของสวก็ปรากฏว่าจะเปิดอภิปรายเศรษฐาทวีสินปรากฏว่ากำลังล่าชื่อสวก็แฉมีการล็อบบี้ล่าชื่อซักฟอกรัฐบาลยาก ผ่านไป4นะครับขาดไป4เสียงนะครับก็จะ เอาเข้ากรรมาธิการจ่อคิวอภิปรายส่งท้ายปี ส่งท้ายหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับสวเสรีแฉมีคนเดินล็อบบี้สว กดลงชื่อซักฟอกรัฐบาลบอกไม่เป็นอย่างนั้นไม่ล่าชื่อยากขนาดนี้ นะครับ ส่วนหากยินดีมาพิปรายจริงก็ต้องหยุดปิดกั้นการปล่อยตามธรรมชาติ ยอดล่ารายชื่อครบ80 คนแล้วขาดไป4บอกพรุ่งนี้จะเข้าสู่กรรมาธิการเตรียม จัดคิวมือพิปรายย้ำทำหน้าที่ส่งท้ายซึ่งจะหมดประมาณเดือนกรกฎาคมให้ดีที่สุด เสรีสุพรรณพานนท์นะฮะสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาได้กล่าวถึงการล่ารายชื่อเปิดอภิปรายทั่วไปไม่ลงมติ ของรัฐบาลตามมาตรา 153 นะครับว่ายอดสวได้ 80 คนแล้วเหลือ 4 คนจะสามารถขออภิปรายทั่วไปรัฐบาลตามมาตรา 153 ได้ นะครับซึ่งตนจะนำเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการ นะครับเพื่อเป็นวาระพิจารณารายละเอียดวิธีการดำเนินการการจัดลำดับการล่ารายชื่อได้ครบพร้อมระบุว่าช่วงการล่ารายชื่อที่ผ่านมามีการล็อบบี้สว ไม่ให้มีการลงชื่อ นะครับส่วนการล็อบบี้ดังกล่าวทำงานยากขึ้นนะเสรีก็ยอมรับว่าคำว่ายากก็ยากอยู่แล้วต้องอธิบายการทำความเข้าใจเนื้อหาให้สวไปศึกษาอธิบายถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ เมื่อถามว่าฝ่ายรัฐบาลกลัวหรือไม่ จึงต้องล็อบบี้เสรีระบุว่าก็คงมีส่วนจริงเพราะเป็นเรื่องของขบวนการยุติธรรมมีเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล อีกหลายเรื่องแต่ที่จริงไม่น่ากังวลขอให้ฟังเหตุผลถ้าดีก็เอาไปใช้ได้ถ้าไม่ดีก็ตอบมาทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็บอกทำไม่ได้ นะครับบอกว่าการอภิปรายมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียแต่คล้ายการอภิปรายไม่วางใจแต่ไม่มีการลงประชามติ ส่วนรัฐบาลจะออกมาระบุว่ายินดีมาตอบนายกรัฐมนตรีก็มาตอบนั้นนายเสรีก็หัวเราะแล้วก็กล่าวว่าก็ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ก่อนจะมาตอบอันดับแรกก็หยุดนะ การพยายามปิดกั้นอย่าพยายามไปล็อบบี้ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติสวเองก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนก็คงทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด เรื่องของการล๊อบบีสวเพื่อที่จะ ไม่ให้มีการอภิปรายเศรษฐาทวีสินนั่นเป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกนะครับแต่เราได้เห็นอะไรเห็นพฤติกรรมและการกระทำ นะครับของสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนนะที่มีการโหวตให้เศรษฐาทวีสิน นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็เป็นสายของพลเอกประยุทธ์นะครับที่ผ่านมาที่โหวตให้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคราวนี้นะครับก่อนจะหมดหน้าที่หุ้นส่วนฮะจะได้เห็นว่าใครสวคนไหนทหารคนไหนที่ไปเป็นวุฒิสภานะครับมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดังที่ได้ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการหรือไม่ทำไมผมพูดแบบนี้เพราะสวส่วนใหญ่ฮะ เป็นข้าราชการ อดีตข้าราชการโดยเฉพาะทหาร นะครับเข้าไปดำรงตำแหน่งและจะหมดหน้าที่ในวันที่ 11 พฤษภาคม นะครับการโหวตการขวางไม่ให้มีการ ล่ารายชื่อให้ครบเพื่ออภิปราย ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงประชามตินั้น นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้รัฐบาลไปทำการปรับปรุงและที่สำคัญ เกี่ยวข้องกับเงินดิจิทัลนะครับที่ไม่สามารถจะทำได้นะครับเพราะไม่เร่งด่วนเพราะไม่ วิกฤตนะครับสองประการนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เงินดิจิทัลไม่สามารถทำได้และ ระบุเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับและถูกครอบคลุมไปด้วยพรบวินัยการเงินการคลัง นะครับเป็นปัจจัยสำคัญส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่จะมีการอภิปรายโดยไม่มีการทำประชามติ นะครับไม่มีการโหวตเนี่ยก็เป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรซึ่งได้สิทธิพิเศษในชั้น 14 นะครับยังคงอยู่บนชั้น 14 ต่อไป นะครับและก็ได้รับสิทธิพิเศษจากกรมราชทัณฑ์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องนี้น่าจับตามองนะ ตอนนี้ก็มีการโหวตกัน เศรษฐาก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะมีการเข้ามาตอบแน่นอนไม่มีปัญหาแต่อย่างไรก็ตามก็มีการล๊อบบีเพื่อที่จะไม่ให้มีการอภิปรายนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงเห็นนะครับว่าสถานการณ์หลังจากวันที่ 10 มกราคมปี 2567 เป็นต้นมาสถานการณ์ตอนนี้กำลังคุกรุ่นฮะ เรื่องการอภิปรายนะครับนายกรัฐมนตรีรอบนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะให้ประโยชน์ได้เห็น นะฮะประชาชนได้เห็นพฤติกรรมและการกระทำของรัฐบาลทั้งถูกและผิดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวายการพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแค่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย